อ่าครับผม สวัสดีครับ เจอกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะอีกคลิปนะครับ กะมื้อนี้นะครับ ลอง ลองทำเบ็ดเขียดซิ่งนะครับ นะครับนี่ เบ็ดเขียดซิ่ง ติดกันสวะนะครับ กะกันสวะกับบ่มีหยังดอกพี่น้องสายเอ็นธรรมดานี่แหละนะครับ ตาเบ็ดเบอร์สิบห้านะครับ แล้วก็สายเอ็นสามสิบปอนด์ แล้วก็ตัวที่ใช้พัน กาดกันสวะก็เป็นสาย พี อี เรือๆนี่นะครับ ก็ลองต่อลองทำดูนะครับ นี่ตะกั่วที่ใช้เป็นตะกั่วเท็กซัสนะครับ ใส่ลูกปัดหนึ่งเม็ดนะครับ ผลงานนะครับ ผลงานที่ออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ติดกาดกันสวะนะครับ พอได้บ่พี่น้องคือบ่ เพราะว่าผมกะ ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยใช้นะ ไม่เคยใช้และไม่เคยทำนะครับ บ่เคยใส่บ่เคยเห็นแต่พี่น้องเด้อทางบ้านผมบ่มีแบบนี้ แต่ว่าเห็นในคลิป TikTok หลายๆคลิปเขาเจ้าเฮ็ดกันนะครับ ผมก็เลยทดลองทำดู นะครับ แต่ว่าปัญหาคือเขียดพี่น้อง ย่ามนี่ย่ามหนาวนะครับเนาะจักสิไปหาเขียดใส่บ้านผม <laughs> เขียดมันหายากนะครับ แต่ว่ากะทดลองเบิง เห็นเขาว่ามันกันสวะใต้น้ำได้ดีว่าซั่นผมก็เลยลอง นะครับ นี่น้องๆหนูๆก็ทำได้เด้ แต่ว่าต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยดูแลด้วยเด้อคันสิเฮ็ดเดี๋ยวเบ็ดมันจะทิ่มมือนะครับ ก็เป็นเบ็ดทรงอีเซมาตูดห่วงนะครับ หน้าบิดแต่ว่าผมบิดคืนให้มันตรงนะครับผมนี่ แล้วก็ต่อซ้ายมาอีกประมาณหนึ่งคืบกว่าๆนะครับ คืบกว่าๆแล้วก็ติดลูกหมุน ด้านนี้เอาไว้เกี่ยวกับกิฟนะครับกิฟตียปลอมแล้วนี่แหละ กะทดลองเบิ่งครับ เพื่อ ได้ออกไม้ บ่รู้ว่าสิได้บ่ บ่เคยเล่นอีหลีพี่น้องสูตรนี้ ผมเคยเล่นแต่เบ็ดแบบ เหยื่อเขียดแต่ว่ามีกัดกาดกันสวายอีกแบบหนึ่งเบ็ดดวงใหญ่กว่านี้ครับเบ็ดประมาณหนึ่งโอสองโอนะครับ คันทางอีสานบ้านเฮากับเบ็ดโดเนาะเขาเอิ้นนะ ภาคกลางก็เบ็ดหยกปลาช่อนนะครับ <laughs> อันนี้เบ็ดเขียดซิ่งว่าสั้นเอาลองเบิง <laughs> นั่ง งมอยู่ ประมาณสามสิบนาทีครับได้สองดวง <laughs> สามสิบนาทีได้สองดวงนะ แต่กะโอกาสติดสวะขึ้นจะหน่อยอยู่หรอกครับ ดูทรงแล้วน่าจะได้อยู่ ปลาระแวงไม่ระแวงไม่รู้นะครับยังไม่เคยลอง ครับผมโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามกดถูกใจครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ